คลิปวิดีโอสาธิตนะครับตัว Finger Extensor ตัวนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย ห่วง 5 ห่วง นะครับ 5 ห่วงตัวนี้ก็คือสามารถห่วงใหญ่สุดจะใส่นิ้วโป้งนะครับ ชี้กลางนางก้อยก้อยจะเล็กสุดนะฮะทีนี้เราก็เล็งดีๆว่ามันอยู่ฝั่งไหนของนิ้วเราก้อยอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็สวมเข้าไปที่ข้อต่อนะครับ ข้อต่อที่ 1 ก่อนนะครับ เราสวมดูที่ข้อต่อที่1นะฮะอันนี้โป้งอาจจะไว้ใต้เล็บอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้ต้องหาจุด balance เอาเองนะฮะ สักข้อต่อที่ 1 ก็ได้นะครับ ทับข้อต่อที่ 1 ข้อพับที่ 1 ไว้นะครับ ใส่เข้าไปทุกนิ้วก่อนอย่าเพิ่งออกแรงอะไรนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือความเข้าใจในเรื่องของการขยับมันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการฝึกตัวนี้นะครับ คือถ้าทำมั่วๆมันจะไม่เกิดแรงเลยนะฮะแต่แรกคือเราต้องรู้จักวิธีการขยับข้อต่อนี้ก่อนนะครับ ข้อต่อนี้เราจะหงายเหยียดออกอย่างนี้นะฮะ ข้อต่อต่อมาเราจะเหยียดมือออกมานะครับ แล้วก็ถางนิ้วโป้งออกมา เพื่อให้เกิดแรงตึงนะครับ แล้วก็ขยับ ทีนี้เราเลือกขยับ ว่าเราจะขยับข้อต่อที่ 2 หรือขยับข้อต่อที่ 3 ถ้าขยับข้อต่อที่ 3 ก็คือตัวนี้โคนนิ้วเนี่ยเราจะไม่ขยับข้อต่อนี้นะฮะ เราจะขืนมันไว้นะครับ แล้วก็ทำช้าๆนะครับ เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อ extensor ตัวนี้ มันถูกใช้งานหนัก นะครับ ตัวนี้มันจะเกร็ง นะครับ ตัวนี้จะนิ่มนะฮะ ตัว flexor จะนิ่มนะฮะ ตัว extensor เนี่ยจะเกร็งนะครับ ข้อต่อที่2นะครับ มันจะรู้สึกว่าอุ้งมือเราเนี่ยถูกทำงานหนักขึ้น เราจะนักมือกีต้าร์เก่งเนี่ย อุ้งมือเนี่ยจะมีเส้นเอ็นที่หนาแน่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกทั้งหลายเนี่ย ข้อต่อตัวนี้จะทำให้ตัว extend เนี่ยทำงานเต็มที่นะครับ เนี่ย คือแต่ว่าเราต้องสามารถที่จะยึดข้อต่อตรงนี้ไว้ไม่ให้ขยับได้นะฮะ พอเราใช้ข้อต่อนี้ปั๊บเราต้องยึดข้อต่อนี้ไว้แล้วก็ขยับแบบตรงนี้ เรารู้สึกอุ้งมือเราเนี่ยทำงานเต็มที่ นะครับลักษณะการฝึกจะเป็นอย่างนี้ทั้งสองมือนะครับ ทีนี้การผ่อนคลายก็คือ นวด หรือบีบนะครับ ผมจะกดลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนข้อมือ นะครับ เพื่อบี้เอากล้ามเนื้อส่วนนี้ ให้มันผ่อนคลายขึ้นนะครับผม แล้วก็บีบนวดมือนะครับ เป็นอันจบกระบวนการ เราสามารถทำได้ตลอดทั้งวันนะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าวันพรุ่งนี้มันเมื่อยล้าเราก็หยุดพักก่อนก็ได้ครับผม ฉะนั้นลองฝึกดูนะครับสำหรับตัว Finger Extensor ครับ